พอดีว่าเกม Battle Cat นะครับมีอัปเดตด่านใหม่มานะฮะเป็นเจ้าตัวนี้เจ้าบันบันที่เป็นเอเลี่ยนนะครับในร่างที่โหดมากชื่อด่านว่า Xenobeast นะครับเจ้าตัวนี้น่าสู้มากน่าเล่นมากแต่บังเอิญบังเอิญจะเล่นด่านนี้ได้เนี่ยคือเงื่อนไขก็คือเราต้องเล่นผ่านด่านนี้ก่อน Empress Excavation to Archaeology สองศูนย์หนึ่งนะครับคือถ้าเกิดดูไม่ผิดเนี่ยผมต้องเปลี่ยนเมนูมาเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเราจะไปดูข้อมูลเนี่ยมันไม่ค่อยมีภาษาไทยนะครับชื่อด่านมันต้องเป็นด่านภาษาอังกฤษก็เลยต้องเปลี่ยนกลับนะฮะ เท่าที่ดูมาคือมันน่าจะเป็นด่านตรงนี้ซึ่งยังไม่มีนะครับเพราะว่าต้องผ่านในนี้ก่อน Story of Legend ผมนั่งเล่นเมื่อคืนเนี่ยประมาณสองชั่วโมงนะฮะผมยังเคลียร์ไม่หมดเลยครับตรงนี้ในด่านนึงเนี่ยมันจะมีข้างในอีกประมาณ เจ็ดแปด ด่านนะครับในแต่ละอัน แล้วผมต้องเล่นอันนี้ไปอีกประมาณเกือบสิบอันอ่ะถึงจะผ่านตรงนี้แล้วก็ด่านใหม่จะมาผมปวดแขนเมื่อคืน <laughs> ไม่ไหว นั่งคลิกจนแบบโอ๊ยเมื่อยไม่ไหวแล้วสองชั่วโมงไม่ผ่านทั้งหมดสักทีต้องเคลียร์ให้หมดก่อนด่านนั้นถึงจะมานะฮะก็เลยยังไม่ได้เล่นนะครับเสียดายมากแต่ว่ามันมีอันนี้อยู่ collab ที่เราพูดถึงนะครับ collab ของอันนี้ มาโดกะนะครับเมจิก้าเป็น collab ที่ตอนนี้การันตีแล้วนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Uber เหลือเวลาแค่หนึ่งวันนะครับ ผมซื้ออาหารแมวมาเมื่อกี้มีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย จริงๆก็ไม่ได้อยากเปิดนะแต่ว่ามันการันตีไงถ้าเกิดได้ตัวซ้ำมาก็จะได้เอามาเป็น เอ็น พี นะครับจะได้ไปอัปเกรดให้ตัวละครเราได้ อัปเกรด skill ต่างๆนี่คือ Uber Rare ที่เปิดมา <laughs> เปิดมาแล้วซ้ำเปิดมาแล้วซ้ำแต่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ละลายเสียดายเหมือนกัน อ่ะมาเปิดแพ็คนี้ก่อนมันจะได้ตัวอื่นไหมอ่ะตัวที่ไม่ได้อยู่ในแพ็คเออนอกแพ็คไม่มีครับ Uber นอกแพ็ค มีแต่ Uber ในแพ็ค อืมก็คือการันตีตัวที่อยู่ใน collab เท่านั้น Uber แน่ๆอยู่แล้ว แต่จะได้กี่ตัวจะซ้ำไหม อันนี้เป็น rare rare collab เหมือนกัน โอเคโฮมูระ Cat นางเงือก โฮมูระอีกแล้ว นักดาบ วิลแคท โฮมูระอีกแล้ว อ่าอันนี้อ่าดำน้ำ นักดาบ อันนี้ อะไร เป็น rare เหมือนกัน collab เหมือนกัน คิวโกะ ยังไม่มา ตัวสุดท้ายเลยเหรอ เคยได้ไหมตัวนี้คิวโกะซากุระยังไม่เคยได้ครับ หมดแล้วฮะเรียบร้อย <laughs> แค่นั้นไปอย่างรวดเร็วอัพเลเวลแมวตอนนี้ใช้ เอ็กซ์ พี ครึ่งหนึ่งนะครับอย่าพลาดเลยนะฮะประหยัดมาก รีบอัพตอนนี้เลย อ่ะต่อไปนะครับด่านที่เรายังไม่เคยเล่นนะครับเรามาเคลียร์กันหน่อยตอนนี้น่าจะสู้ไหวแล้วเมื่อก่อนนี้คือแบบสู้ยากมากเพราะว่าเลเวลน้อยไงมันหลอกนะครับผมอัปเกรดมาเกือบเต็มแล้ว ปลดล็อก skill อะไรมาหมดแล้ว talent นะฮะ อัปเกรดอันนี้ป้องกัน wave นะครับเกือบเต็ม อัพไปเลยก็ได้มาเอาให้เต็มไปเลย เลเวลแปด เลเวลเก้า เลเวลสิบ Wave ทำอะไรเขาไม่ได้ Defense เต็ม Attack Buff เต็ม ราคาเต็ม อัปเกรดทุกอย่างเต็มครับ Balrog ยังไม่ได้ใส่อันนี้ลูกแก้วเท่านั้น ลูกแก้วมีอะไรบ้าง ลูกแก้วผมไม่ค่อยมีนะ อันนี้สู้ Angel ไหม สู้กับ Float สู้ Float ได้อะ Float ก็ได้มา มีตัวบินอยู่ น่าจะสู้ได้ สบายมาก หลังจากแบบเปิดแพ็คไปเยอะ เลเวลเยอะ ใครออกมา ออกมาเลย มาเลยครับ นี่คือบอส เรามีตัวสู้ Angel อยู่ตัวหนึ่ง เจ้าลาเมง speed คูณสองไป ชิวๆ อยู่นอกวงโจมตีครับ แต่มีม้าอยู่ตัวหนึ่ง Balrog ตีไม่ทัน Balrog กวาดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวส่งไปเรื่อยๆ ราคาถูก cooldown เร็ว หวดอย่างเดียว หวดอย่างเดียว หวดอย่างเดียวเลย Balrog อือฮึ อ่ะ ตัวนี้มา ที่เหลือก็มิดชิล มิดชิลไป ยังไม่บินครับ ม้าบินไปแล้ว Legend rare เรา เต็มเต็ม Legend rare ก็ไม่โดนใช่ไหม โจมตีโดนไหม ไม่โดน ไม่โดน บินแล้วครับเรียบร้อย สบายมาก easy เลย ได้อะไรนะ ได้แมวแคทเวย์ อือฮึ super rare เหรอแคทเวย์ แคทเวย์แคทเวย์ นี่แคทเวย์ อือฮึ แคทเวย์ up ไปเลยครับ กายล่าง อ๋อ เป็นโดรนเหรอ โดรน cat โอเค up ให้เต็มไปเลย เรียบร้อยสามสิบ อันนี้ก็น่าจะด่านเดียวกันกับเมื่อกี้ แต่ว่าน่าจะมีเงื่อนไขในการสู้ใช่ไหม อ่า จริงด้วยครับ จำกัดอะไร วางได้แค่ห้าตัว อือฮึ ห้าตัวเต็ม <laughs> หมาก็มี จะได้โจมตีไหมเนี่ย ตัวเล็กเยอะจังเลย เออ ได้อยู่ได้อยู่ อาจจะช้าหน่อย สู้ได้สู้ได้ โอเค Balrog มา เจ้าหมา เจ้าหมา จัดการเจ้าหมาเร็ว โอเค ตัวเล็ก ตัวเล็ก โอ้ย Balrog ไปแล้ว รอ cooldown มาแล้ว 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 ไม่ต้องห่วง ไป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  แคสลี่มา ยังไม่บินอีก โอ้โห ทนจัง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Balrog มาใหม่ ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะ โอ้ย มาอีกแล้วคิงคอง ทำไมหลายตัวจัง อีกนิดนึงเร็ว ตัวเล็กนี่ก็กวนจังเลยเฮ้ย โอ้ มัน มันจะได้อยู่แล้ว จัด wave มาสองตัวนะฮะ เพราะว่าตัวเล็กต้องใช้ wave จัดการ เดินทางไปก่อนแล้วก็ตามด้วย Balrog เอาเคลียร์ไป บาฮามุดมา บาฮามุด จัดการหน่อยโอ้โหโดนเต็มเต็ม โอ้บินไปแล้วเรียบร้อย <laughs> รอบนี้ easy ต้องมีตัวเคลียร์ wave ฮะ ไม่ใช่ตัวเคลียร์ wave ตัวส่ง wave เคลียร์ทางตัวเล็ก ตัวเล็กตัวป่วน ที่เหลือก็สบายมากไปเลย เออสักทีโอ้ <laughs> ได้อะไรได้ล้านหนึ่งใช่ไหมล้านหนึ่ง โอเคมีอีกไหม อ๋อ True Form โอ้ยสิบดาว True Form รอบนี้จำกัดไหมไม่จำกัดฮะ มันน่าจะยากกว่าเมื่อกี้เยอะ ศัตรูน่าจะเหมือนกันแต่ จะมีใครมาเพิ่ม เพิ่มเติมคือใคร โอ้มีลิลิก Balrog เราหวดได้ไหม ไหวไหม Balrog ต้องแคสลี่มาฮะ ไม่มีตัวเล็กมีลิลิก เปลี่ยนชุดใหม่ก่อน ไม่ต้องการ wave อ่ะแคสลี่มาก่อนเลย แคสลี่จัดการพวกลิลิกไป อือฮึนั่นแหละแคสลี่ บินไปแล้วแคสลี่ไม่เป็นไร รอรอบต่อไป รอบนี้ต้องงูไปก่อน อือฮึอือฮึ โอเคโอเคผลักไปผลักกลับไปผลักกลับไป ลูกน้องออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะเยอะมาก เอาตัวนี้มาก่อนเร็ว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  legend rare legend rare เร็วโอเคน่าจะใกล้บินแล้วฮะนิดนึง อีกนิดนึงบินแล้วเรียบร้อย ไปเลยลุย ลุยเลย อือฮึ True Form Catway Catway Evo กลายมาเป็น อ๋อ Time Traveler ตัวนี้นี่เอง เคยเห็นอยู่ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ